ไม่แพ้ใคร ของแบบนี้ไม่รู้เธอชอบไหม
นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่
ดัมโบ คุณ
ไปคนละทาง โยนเสื้อมา โยนมา
ดัมโบ ดัมโบลูก คุณจับลูกฉันเบาๆนะ ดัมโบ คนเก่งของแม่อยู่เฉยๆนะลูกนะ โอ๊ย โอ๊ย
ผมจับได้ก่อน ไหนบอกว่าแมวของคุณไง
ฉันจับได้ก่อนคุณขี้โกงมานี่เลยเห็นไหมมันร้องแล้วมันอยากมาหาฉัน
Yes จับได้สักที
ถอดปลอกคอแมวมา ถอดดิวะ
ฉันไม่ให้
มึงก็เลือกเอานะเว้ย ว่าจะยอมเสียเพชรดิบที่ไม่ใช่ของมึงหรือเสียชีวิตดี
แล้วเพชรดิบเป็นของแกเหรอแกคิดว่าฉันโง่เหรอ ถ้าเกิดว่าฉันให้แกไป แกก็ฆ่าฉันทิ้งอยู่ดี
กูจะนับแค่หนึ่งถึงสามนะเว้ยแล้วเรามาลองวัดดวงกัน แต่บอกไว้ก่อนนะ จุดที่กูเลงอยู่ตอนเนี้ย มึงได้นั่งรถเข็นไปตลอดชาติแน่นางนี้นี่
ถ้าแกเอาเพชรไป แกก็เอาเพชรไปแลกอาวุธสงครามฆ่าคนเป็นพันๆหมื่นๆอยู่ดี
<laughs> ก็แล้วแต่มึงนะ สงสารคนอื่น แต่ตัวเองต้องตายก็ตามใจ หนึ่ง
ให้มันไป
ฉันไม่ให้
สอง
ให้มัน
สาม
มาเร็ว มาเร็ว
BUGABOOINTER